สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปิ๊กกีตาร์นะครับ ปิ๊กกีตาร์ที่ผมใช้อยู่ประจำณ ปัจจุบันฮะ คือยี่ห้อ dava ครับ แต่ก่อนผมใช้พวกนี้ฮะ อันเก่าๆ ตอนที่ยังไม่มี แบบอันเล็ก สีแดงๆอันเล็กนี้ ก่อนผมก็ใช้แบบที่เป็นใสๆ แล้วก็อันอันใหญ่ๆอย่างนี้ครับ แต่ก่อนผมชอบใช้นี่ตัวนี้สีขาว เพราะว่ามัน มันใหญ่ แล้วมันไม่ได้เป็นเนื้อ เนื้อแบบ เจล ใสๆแบบนี้ครับ คือปัญหาของ อันนี้ฮะ อันเจลเจลใสๆเนี่ย คือ มันมันหักง่ายครับ เวลาดีดแรงๆแล้วมันจะหักครับ เนี่ยมันหักไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็หัก อันนี้หักเยอะเลย เนี่ยฮะ มันหัก อันที่เป็นเจลใสๆนะ หักง่ายครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น แบบนี้ ครับ ต่อมา อันนี้มัน หาซื้อไม่ได้แล้วครับ สีขาว อันใหญ่ๆ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ แบบสีแดงอันเล็กครับ นี่ฮะ นี่ผมก็ใช้ทู่ไป สองอันแล้วครับ อันนี้อันใหม่ จะบอกว่ามันดียังไง มันดีตรงที่แบบว่า มันมียางให้จับอะ ฟึบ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 มันไม่หลุดมือง่าย แล้วก็ มันเล็กครับ จะตีคอร์ด กีตาร์โปร่งก็ได้ กีตาร์ ไฟฟ้าก็ได้ครับ โซโล่ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ ยี่ห้อ dava เนี่ยมันมี หลายสีหลาย วัสดุที่เอามาทำนะฮะ ทุกคนถ้าได้ลองก็ คงจะดีกว่า <coughs> แบบหาสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างงี้ ครับ ผมเคยใช้อยู่อันนึงเป็น ขนาดเท่านั้นแหละ อันใหญ่ๆ อันนี้อันใหญ่ อันนี้อันเล็กนะฮะ อันใหญ่ๆ แต่ว่าเป็นสีเทาครับ อันนั้นแข็งมาก แข็งแบบ อืม เอานิ้ว เอานิ้วงองออย่างนี้ไม่ได้อะ แข็งมากจริง อันนั้นก็ดีเหมือนกันฮะ มันดูแข็งแรงทนทานนะฮะ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือ มัน ให้เสียงที่แบบมันไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีแหลมๆอย่างนี้ ถ้าแหลมๆก็ต้องใช้เป็น น่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ แบบเจลใสๆครับ แต่ว่ามันก็ ตีคอร์ดมันก็จะหักง่าย ดังนั้นถ้าทุกคนไปลองด้วยตัวเอง ก็อาจจะดีกว่านะครับ แล้วก็ ผมยังไม่เคยลอง สีเหลืองนะฮะ สีเหลือง ไม่เคยลอง ใช่ น่าจะมีสีเหลืองอยู่ อันเดียวเลย ถ้า ได้ลองสีเหลืองก็ ยังไงเดี๋ยวมาบอกนะครับ โอเค สำหรับการรีวิวปิ๊ก dava สำหรับ ผมก็มีแค่นี้นะครับ อันละ ราคาประมาณ สี่สิบ บาทครับ หาซื้อได้ตามเนี่ยช้อปปง Shopee มีหมด Lazada หรือว่าจะไปร้าน กีตาร์ก็ไปถามๆเขาเอานะครับ ผมใช้มาตั้งแต่เล่นกีตาร์ใหม่ๆ ตอนนี้ก็ สี่ห้า ปีแล้ว ผมชอบมาก ถ้า ยังไงก็ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนเป็นปิ๊กอื่นแล้ว ถ้าไม่เจออันที่ดีกว่านี้นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้ากดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ลิ้นพันกัน โอเคครับ บ๊ายบาย